ทำไมต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สวัสดีค่ะโค้ชสายป่านนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำไมเราต้องสร้างใช่ไหมคะ พี่ๆรู้ไหมคะว่า การที่พี่ๆค่ะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นั้นนะคะ จะทำให้พี่ๆเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ แต่สำหรับบางท่านนะคะคิดว่า เอ๊ะก็ขายแค่ชิ้น 2 ชิ้นมันก็ดีอยู่แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องสร้างตัวตนเลย ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย ใช่ไหมคะ แต่พี่รู้ไหมคะว่าการที่ลูกค้าคนหนึ่งคนเนี้ยค่ะ จะซื้อสินค้ากับเราเนี่ยเขาซื้อจากตัวเรามากกว่าการที่ซื้อสินค้านะคะพี่ อันนี้คืออยากให้ทุกคนนะคะได้รู้ไว้เลยค่ะว่า การที่คนคนหนึ่งนะคะ อยากจะซื้อสินค้า เขาต้องซื้อกับแม่ค้าค่ะ สินค้า1แบรนด์นะคะ หรือสินค้า1ชนิดเนี่ยมันมีหลายๆแบรนด์ที่ขายเหมือนกันใช่ไหมคะ เช่นวิตามินซีนะคะ เช่นคอลลาเจน เช่นกาแฟหรืออะไรก็ตามค่ะ เสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ แต่ของเหมือนกันนะคะ ร้านค้าไม่เหมือนกันค่ะ การสร้างตัวตนจึงสำคัญค่ะ วันนี้ถ้าพี่ขายแบบโพสต์ขายไปธรรมดา พี่ก็จะได้ลูกค้าแค่1คน2คน3คน แต่ถ้าวันนี้ค่ะ พี่มีการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ พี่ๆก็จะสามารถที่จะมีลูกค้าแบบก้าวกระโดด คือจากวันนี้1คนเป็น10คน เป็น20คน30 50 100ถึง 1,000 นั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ การที่จะสร้างตัวตนยังไงเดี๋ยวมาตามคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ